โอ้
โอ้โหเฮียโอเคกูได้เสียงเปิดคลิปกูละ กู
เอาละพี่พี
เสียงนี้เราไปเปิดคลิปกูเฮีย
สี่ สาม สอง
เข้าบาสบาสบาส
หนึ่ง
กูเข้าแล้วไอ้
ศูนย์
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว
เต่งเร็วดีเฮ้ยลีลาว่ะ ลีลาไม่เด็ดยังจะมา
คนหล่อ
เด็กไม่ลีลาแก
โชว์
คนหล่อมักมีลีลาเยอะ
ส่งเอ ส่ง
ไอ้สัส
ชื่อเกมมาให้กูก็ได้เดี๋ยว
เสียงพี่ชัดไหมทุกคน
ชัด
ชัดเจน
ชัดเจ๋ว
ชัดแจ๋วแจ่มแจ้ง
เก
ใช่ไหมครับแม่
ไม่พอด้วย
308 STU you have joined Robin and three another friends.
เอาละ เกมนี้มีไฟกระพริบ jump scare เสียงดัง เติมปิด
ผู้ชมทุกท่านนะคะ
แดง
Will be here.
เราอยู่ที่นี่แล้ว
อ๋ออันนั้นรถกูเหรอไอ้เหี้ยมีรถมาจอดคันเดียวรถเก๋งด้วยเรามากันกี่คนเรามาห้าคนเราอัดรถเก๋งมาตั้งห้าคน
เราก็นั่งตักกันมานั่นแหละ
เออ
เบียดกัน
เบนนั่งตักกูนะ
แต่พี่คนขับนะ
เฮ้ย จะดีเหรอ
เฮ้ย
ดีดีดี
พี่ขับนะทุกคนก็นั่งตัก
หืม
กูขอนั่งไอ้กระโปรงหลังแล้วกัน
มึงทำไมมึงไม่เป็นนั่นน่ะตุ๊กตาหน้ารถไปเลยอ่ะ
เอ้า
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีคนปิดประตู
คนบาป
เอ้ ย
มีคนซนว่ะ
บาปหรือเปล่า
ไอ้บาสแม่ง
เอ้ ย
ไอ้หมาอะไรหมามึง
กูกรีดไม่ได้นะเว้ย
เพื่อนมึงเพิ่งเดินเดินมาดักด้านหลังเมื่อกี้
ไอเด็ก
เอาเหรอกูนึกว่าบาส แม่งแค้นกู
โอ
เออ้
พนม ใส่หมวกน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่ได้เสียงทุกคนไม่โคตรชัดตอนนี้ เหมือนโดนเลียหูตลอดเวลาตอนนี้อี
ใส่หมวก น่ารักจังเลย
ไอ้อันนี้ก็เกินไปปะ
เ
โลเลอยู่เนี่ย
โคตรเหี้ย
อะไรเนี่ยใครอ่านออก Interliminality เนี่ย เฮ้ยเบสเราต้องถ่ายรูป
ไม่เลย
อะไรเหรอ
เราต้องถ่ายรูปอีกรอบเบสเราต้องถ่ายรูปอีกรอบ
จะมา
อ๋อ เราเฮ้ยเราทำคลิปเราต้องค่อยๆไปค่อยๆไปเรารีบไม่ได้
เรารีบครับเรารีบครับเดี๋ยวเมมเต็ม
<laughs>
เมมเต็มเฮียอะไร 256เพิ่งอันนี้มา
ไปไปโดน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 
เออ เดี๋ยวคนดูก็ถามว่าพี่หายไปไหนมาทำไมอยู่เฉยๆพี่กลับมาทำคลิปจากแบบจากคอมมาเป็นโทรศัพท์ออกพอดีแบบมีปัญหานิดหน่อยครับผมมีควยเอ้ยไม่มีอะไรครับผม
แก้เลยแก้เลยแก้ยังแก้ยังแก้
แก้อะไรเฮ้ยผมแก้อะไรเนี่ยผมแก้ผ้าเลยเอาไหม
พี่หมีอย่าพูดแบบนี้ผมใจสั่นนะพี่ บอกแก้เลยแก้เลยเนี่ย
เฮ้ย ยิ่งอยู่ในโรงแรมซะด้วยเนี่ย
แก้จง
เฮ้ยผีมาผีมา
เวทออก
ผีมา อ๋อไอ้เต่งเหรอ
ไหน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 
ปิดประตูปิดประตูไม่ต้องให้เต่งเข้าเต่งมันโกง
ไหนไหนไหน
แล้วทำไม
Pussy like a
ไหนไหน
เข้าก่อน
dog
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่ได้เข้า
เฮ้ย คน สั่งให้ทำมาดู
Pussy like a dog
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
เสร็จแล้วเราโดนทิ้งเราโดนทิ้งแล้ว
คนสั่งให้ทำมาดูเลย อะไรทุกคนเราต้องร่วมมือกัน
เป็นได้แค่อดีต
อะไรนะ
เป็นได้แค่อดีต
เป็นแค่ part
ที่ผ่านไปแล้ว
16
โห อาจจะมีเสียงลมเข้านิดหน่อยนะทุกคนดู
เลย แต่
หนึ่ง
ใช่ร้อน
จริงพี่กลัวอะไรเปิด
สองสามไป
ไปได้ ว้าย
ร้อนจัดเลยอ่ะ
ทุกคน ทุกคนต้องแยกกันนะครับ มันไม่เหมือนเดิมนะมันสุ่ม
เฮ้ยพี่อย่าพูดงั้นดิเดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าเราเคยเล่น
ฮะ
ใช่ครับเราเคยเล่น
เออ
พี่หมีมาแก้อันนี้ให้ผมดิแม่งช้าว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่เจอตัวเฮ้ยพี่เจอน้อง
พี่หมีเดินผ่านผมไปได้ไงพี่
เจอตอนไหนตาย้
เอ ย
ผมพี่ตรงนั้นแหละพี่แก้
ทุกคนโดน
puzzle เลย ใน
แก้ผ้า
เอ
โอ้โห
แสดงว่า C ต้องเป็นสี่
โอ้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 
B ต้องเป็นสาม
จี
D ต้องเป็น้สาม
มันเดาไม่ได้มันเดาไม่ได้
เกือบไปแล้ว
A ต้องเป็นห้า
C3 C3
อ๋อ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 โดนตอกโดนตอก
แก้
B2 B2
แก้ยังอะ ตรงผม
B2
B2
B สอง
ตรงนี้แก้แล้วใช่ปะ
โอ้ยพ่อมาพ่อมา
วิ่งเดี๋ยวเหี้ยรอเหี้ย
วิ่งเลยพ่อมาพ่อมา
ถ้าแก้แล้วมันจะรู้ว่า
แล้วพ่อแม่งไล่กูไอ้สัตว์รอดไงเนี่ย แล้วแม่งวิ่งโคตรเร็ว
ได้เอยัง
โอ้โห
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว
อ้าว
ตรงนี้คืออะไร Welcome to the safe zone
เฮ้ยอย่ามาล่อตรง นี้นะแกอยู่อย่ามาล่อใส่ตูด
safe zone ของแท้ อะไรล้อตูดกันวะเฮ้ยล้อตูดกันเลยเหรอเฮ้ย
ใส่ตูดเลยนะพี่
มันตามกูอีกแล้วเนี่ยไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย
ตามกู
ทำไมพี่หมีร้องงั้นนะพี่หมีเบสมึงตามกูมันก็อยู่ตรงนี้เหรอ นี่กูเดินไปเจอพอดี
ไม่เนี่ยมันอยู่กับกูเนี่ย
A9
เออมึงก็อยู่ตรงไหน
A9 A9
A9
A91
เอ๊ะครบแล้วเหรอ
เปิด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 
ครบแล้วเหรอครบแล้วเหรอ
เปิดดอเปิดดอ
ครบแล้วครบแล้ว
แล้วเปิด
แล้วผมแล้วผมแล้วผมแล้ว
กลับบ้านดิ
วิ่งวิ่ง
ฮ่าฮ่าไม่ได้ แดก
Run for beach Run for beach
เอากูไปหน่อยเอากูไปหน่อย
Run for beach
ลัดเวล
กูกำลังไปกำลังไปกูกำลังไป
โอ้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปิดแล้วไม่สนใจแล้วนี่แม่ลูก
เอ้ยไม่รอไม่รอกันหน่อยอ่ะ
เรารอดนะคะแม่
แม่ลูก
เออ
<laughs> อะไรมาก่อนให้รู้ว่า
ก็โดนทิ้งไว้กลางทาง
เคยเล่นกันมาก่อน
เออเบสมึงกับกูแม่งโดนทิ้งไว้กลางทางแล้ว
ก็ทิ้งพวกไม่สวยไว้ข้างหลังอะค่ะ
เพราะเรามันสวยอะเนาะกระบวย
อุ๊ยพ่อหนุ่มหล่อจังเลยอะ
ไอ้เหี้ย
เอาพ่อหนุ่มไม่สนใจกู
เนี่ยกูเดินตกตรงนี้แหละไอ้เหี้ยกูตกตรงนี้ไปรอบนึงอ่ะ
นะทุกคนตรงนี้เป็นเขาวงกตตัวปลอมเยอะนะครับ มังกรบอกประตูแล้ว
ว้าว
จะไปประตูแล้ว
ว้าวนั่นน่ากลัวจังเลยมีตัว
I'm gonna messy messy messy
ปลอมด้วยอย่า
ผมกับน้องแมสซี่ อันนี้ใครเนี่ย
messy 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 I'm gonna messy messy ดูดิ
I'm gonna messy
ตัวจริงระเบิด
มันจะเก่งขนาดไหน
messy
นะ
สักเดียว
I'm gonna
ตัวปลอมอยู่
อันนี้
messy messy
มันต้องทำอะไรนะ
ตัวปลอมอยู่ที่จริง
กดปุ่มปะ
หาปุ่มห้าปุ่ม
หาหมายเลขหมายเลขหมายเลข
ใช่ใช่
ว้ายว้ายแม่
ได้ถึงแล้ว
พี่
วิ่งตามกันวิ่งตามกันวิ่งตาม
แม่
พี่หมีไอ้เหี้ย
กัน
พี่ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
ไอ้เหี้ยดันไปชื่อหมี ไอ้เหี้ยนี่เอสผี
ไหนไหนพี่หมี
เอสก็ตัวปลอมไอ้เหี้ยเอสตัวปลอมไอ้เหี้ยเอสตัวปลอม
อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน ผมหา
เหี้ยแม่อะ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอสตัวปลอม
พี่หมีรังผมมีตัวปลอม
เฮ้ยเมสตัวปลอมปุ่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 ม
เบสแม่งหักคอกูไอ้สัตว์
ตามแล้ว
เออเบสแม่ง
เกมนึงปุ่มเกมนึง
ดูค่ะ
ทำอะไรเพื่อนวะเบสไหนบอกเป็นเพื่อนกันน่ะ
เซนเซ เซนเซ
เจอแล้วพี่
เอาครบแล้วเหรอ
ไหนบอกว่าเป็นเพื่อน
เฮ้ย
หนึ่งอีกหนึ่งอีก
กันทำไมตอบกัน
เฮ้ย
หนึ่งอีกหนึ่ง
แบบนี้
แล้วครับ
เจ๋ง
เฮ้ยโอ
เจ๋งตัวปลอม
ครบ
้
ครบแล้วเหรอครบแล้วเหรอ
ยังเนี่ย ครบแล้วเหรอ
เลขหนึ่ง
น่าจะอีกหนึ่งพี่
หนึ่งปะ
ผม
น้ำ
หนึ่ง
หาทางออกไม่เจอผม
สี่อัน
ไอ้หนึ่งอยู่ไหน
หาทางออกไม่เจอ
มันขึ้นสัญ
หลังกูเข้าไหมเนี่ย
มันขึ้นสัญลักษณ์แล้วนะ
หนึ่งหนึ่งอยู่ไหนหนึ่ง
นี่ไงพี่อีกอันหนึงอยู่นี่
อยู่จุดเริ่มต้นเพื่อนอยู่จุดเริ่มต้น
กูอยากให้ผีมาฆ่ากูเลยเฮียกูหาทางกลับบ้านไม่
พี่ เห็น ขวา
ลิฟต์
เจอ
หันไปขวา
ทางไหน
เฮ้ยครบแล้วครบ
ขวา
ลิฟต์อยู่ไหน
แล้วครบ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 แล้ว
ลิฟต์อยู่ไหน
ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์อยู่ไหน
กูหาทางกลับบ้านไม่เจอ
หาลิฟต์อยู่
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาเจอลิฟต์แล้วเจอลิฟต์แล้ว
ทางกลับบ้านอยู่ตรงนี้ทางกลับบ้านอยู่ตรงนี้
เจอแล้ว
เว้ยทำไม
ไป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 
อันนั้นใครอะไปด้วย อ้าวไม่มีใครอยู่กูเลยกูอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อุ้ย
สวย
เหมือนกันเพื่อน
โอ้โหไอสัตว์เมื่อกี้เดินไปหาพี่หมีพี่หมีกำลังแบบจะมาแบบบาสบาสมานี่ที่มังกรเดี๋ยวพี่พากลับบ้านอ๋อไม่ใช่เฮียพากลับทางลัดไอ้เฮียฆ่ากูตาย
ไม่ คือมึงเข้าใจปะคือบอกเบสอะเบสแบบวิ่งไล่กูใช่ปะแล้วทีเนี้ยคนหักคอคือพี่หมี
พี่พาไป คิว
พี่หมีเราเป็นคนอย่างเงี้ยพี่
ทำไม
ซ้ายล่างได้หรือเปล่า
ทำไมพี่หมี
เบส
นี่ง่ายอันนี้ง่ายหาเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปไหนไปไหนไปไหน
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
อ่า
อันนี้อะไรวะ
อันนี้ยากอันนี้ยาก
หาขวดน้ำ
อันนี้คืออะไรวะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายอันนี้ยากมากอันนี้
มังกร
เอาไป
ให้หา
ยากมาก
ใส่นู่นเอสนู่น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 ใครเก็บน้ำ
ขวดน้ำครับผม
อะ
ไปเมื่อกี้ เนี่ยเอาไปใส่นี่
อยู่ไหนอะ อ๋อเหรอ
มังกรหาขวดน้ำเร็วมังกรหาขวดเร็ว
หาขวดเหรอพี่แป๊บนึงนะ ผมมีขวด
เก่งทำไร
ฮะ
ผมมีขวดนึงอะแต่ว่ามันต้องผลิตน้ำนานนิดนึงอะ
โอ้ย
ตายแล้ว
เป่งแอบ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 
มีผีมีหมีมีหีบมีผีมีหมีมีหีบ
ได้แล้วขวดที่สอง หาอีกเหลือขวดเดียวมังกรหาเร็ว
อีกคนเดียวอยู่ไหนคนเดียวอยู่ไหน
อุ้ยเฉียเบสสัตว์ตกใจ
ใครอุบ ใครอุบอิบใครอุบอิบใครอุบอิบไว้
โอ้โห
เบสเบสเบส
อุ้ยพี่เจ๋ง
บงชีไดซงซี
มึงสงสารคนเดินหน่อยดิ
เห็นไหมเห็นไหม
ไอ้เหี้ยคนเล่นโทรศัพท์แม่
เฮ้ยผมหลงทางว่ะ
ตรงนี้ไม่มีแล้วตรงนี้โล่ง
งมองไม่เห็นทางอะไรสักอย่างเลย
เรื่องพี่
ยังไม่เจอ
จะได้ไหมเอา
ตรงไหนวะ อยู่ไหนวะใครถือไว้หรือเปล่าแล้วมันบอกไม่มี
ใครอุบอิบไว้หรือเปล่าเนี่ย
เออว่ามีอ่ะ
ไม่รู้อะ
น่ะมีคนอุบอิบไว้เนี่ย
ไอ้เจ๋ง
ได้แล้วได้แล้วไอสัตว์ไอ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ปิดประตูกันโอ้โหไม่คัน
เบสเฮีย
ต้องเดินผิดทางนะเอส
ด้วย พี่
ไม่มีการบอกนะแล้วก็มีการเดินวนด้วยนะ
มันเป็น
ไงมังกร
คนไม่ดีว่ะ
เออเราได้อันนี้แล้วอ่ะ impostor แล้ว
impostor อยู่ในหมู่พวกเรา
ใช่ เปิดไฟฉาย
ไอ้เหี้ยด่านหลงทางนี่หว่าไม่เป็นไร
ใช่จำได้ปะ
จำได้กูจำได้ตามมาตามมา
จำได้พี่จำได้
ไอ้ถ้ามีตัว
ตามผมมาตามผมมา
อ้าแขนให้อันนี้ใช่ปะ
เชื่อ
ตามผมมา
หรือใช่หรืออะไรวะ
ตามผมมา
ไม่
อันนี้ไม่มีตัวอันนี้หาทางเฉย
ตามผมมาผมจำได้ผมจำได้เบสบอกผมตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ คือ
มีเจมีเจ โกจี
มันก็เดินกันเร็วจังวะ
เฮียเบส moonwalk เพื่อน
เอออย่ามองหน้าเขาเลย
ฝั่งนี้ท่านฝั่งนี้
เอาละ
ตามไฟสีส้มไป
คือผมจำได้มันมีเกมหนึ่งอ่ะพี่หมี
อืม
มันมีเกมหนึ่งคือแบบมันยืน มันแบบอ้าแขนเตรียมกอดผมเลยอ่ะอยู่หน้าลิฟต์อ่ะ
ไหนวะ มิมิกเหรอ
อ้าวแล้วไม่มีใครตอบอะไรเลย
อยู่นี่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 แอมกอนแมซี่เอ้ามันมี
ไม่รู้
เบสเราวนเพื่อน
ยังท่านไม่ได้วน
ยังไม่หมดถูกแล้วจำได้ละ
เอาเหรอ รู้เรื่องไงลิฟต์เอ้ยบาสมึงวิ่งเร็วมึงเปิดโปรไหมเนี่ย
เพื่อน
เปิดโปรครับเปิดโปร
เพื่อนเปิดไว้
เออบาร์ไม่
เฮ้ยมึงทำไงอ่ะ
กูยิงอย่างนี้ได้ก็ขับ
มึงจะโปครับพ่อ
ไอ้เหี้ยดิ คุยโดนทิ้งไอ้เหี้ยโดนทิ้ง
มึงจะโปครับพ่อมึงเด้อ
คนวิ่งเร็วได้
ไอ้ไม่มีปัญญา เออเป็นหนุ่ม
เพื่อนเปิดไฟฉายมันไม่เห็น
โอ้โห12 นาทีมัน
แต่เป็นน่ารักจังเลย
ผมอ่านไป12 นาทีมันกินไปแล้ว700 เมกอะ
โอ้โหเออได้อยู่
เออชิวๆ
ชิว
700 เมกอะ
อัพปุ๊บแล้วก็ลบแม่ง
อืม ไม่เก็บไว้ครับไม่เก็บไว้
เหลือๆนี่เนี่ยด่านเนี้ย
ด่านนี้ใช่ปะ
เนี่ยด่านเนี้ยต้องอธิบายใช่ใช่ตอนเนี้ยเราอยู่โรงเรียนใช่ปะเออเนี่ยเราอยู่โรงเรียนตอนเนี้ย
แล้วมาตามหาใครอ่ะ
ๆพี่ฮอก พี่ฮอก
นี่มันบอกว่า don't move ถ้าเราเจอผู้ชายที่เป็นซ่าๆให้หยุดเดินนะ
เฮ้ยรอผมด้วยดิ
อ้าว ไอ้เต่งมันก็ซ่านะเราต้องหยุดเดินปะ
บาสบาสบาสมึงหามึงทิ้งกูเอ้ยกูเจอตัวปลอม
นั่นเดี๋ยว
เจอตัวปลอม
หยุดหยุดหยุด
หยุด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  ส้มหยุดส้ม
ทำไม
ที่เห็นการเดิน
หยุด
เบส moonwalk อีกแล้ววะ
moonwalk น่ะ
ก็เลย
มันคือสเต็ปเพื่อน
ไอ้เหี้ยคำว่า moonwalk เนี่ยไอ้เหี้ยกูเสียวทุกครั้งเลย
คือผมอยู่ในลิฟต์ใช่ปะมันอ้าแขนเตรียมกอดผมอะ
รอด้วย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 
อุ้ยทีวี ใครก็ได้เข้าไป
เอ๊ะ
สามสองหนึ่งมันมามันมา
คนหนึ่ง
ไอ้ทางออกปะ
เอ้ยมัน อ้าว
ใครมันเล่นไฟวะแป๊บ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 
มันต้องเปิดประตู
ต้องออกได้จาก
ไปดิสโก้อะ
หยุดหยุดหยุด
ไปดิสโก้อะ
หยุดหยุด ไอ้เหี้ยในท่อก็รอกูไปมังกร
กันกันโตโรรีกันโตโรรีเบบี
พี่ให้มังกรเป็นคนเปิด อุ้ยนั่นพุ่มหญ้าอันหนาตึบ
พี่
แต่มังกรหยิบกระแต
ผมรู้ว่าพี่จะทำให้ผมเป็น
หยุดหยุด
โอ้โหมึงชอบกอดกูขนาดนั้นกูไม่ให้กอดหรอกนะฮะ
ไปเลยนะ
เกลียด โคตรเกลียดหน้ามึงหนึ่ง <laughs> แบนหน้ามึงเลยหนึ่ง
มังกรกด
กูหล่อไหมเพื่อนกูหล่อไหมกูหล่อไหม
no อืม
แล้วทำไมวิ่งอ่ะ
เร็ว
หล่อหน้าตอกมากเลยอะพี่
ไอ้สัตว์ มึงก็บอกว่ากูหล่อดิ
แค่
พี่สัตว์เอ้ยตก
ไปกลับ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 
เอ้ยนี่อันนี้ของแท้ไอ้สัตว์ เมื่อกี้พี่หมีถึงกับแบบอื้อหือไอ้สัตว์เอ้ยตกใจ
อย่า
เอามันไปไม่ได้เหรอ
ไม่มันทางที่เราไปไอ้ตรง
ไอทางเมื่อกี้
เปิดสวิตช์แล้วมันเป็นประตู
ซาจัดเลยอะ
กูแค่อยากกลับมาจำสแกร์เฉย
ก็ไม่บอกให้รอเนาะ
แล้วทำไมมีลูกสองบอกอ่ะ
มันใบ้ไงว่ามันเป็นทางให้มาเปิดไอ้ สวิตช์เปิดประตู
มันจะโผล่มาแล้วมันจะโผล่มาแล้วมันจะโผล่มาแล้ว
ระวังเจอ ผู้ชายอบก่อน3 2 1ยัง ยังอีก ยังไม่พออีก
เอ๊ะ อื้อหือ
เอ๋
เฮ้
เต่งเต่งแม่งอยู่หน้าประตูเลยวะ
เด็ก
ไอ้เหี้ยนี่
พี่มีแฟนแล้วน้องพี่มีแฟนแล้วน้องพี่ไม่ต้องการใครแล้ว
ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่แฟนพี่ผัว
อืม
เออก่อน
พี่ก็มีเมียแล้วเนาะไอ้เหี้ย มันปล่อยเราไว้เราจะตายกันหมด
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ใครเร็วกว่าใครได้
หัวเราะสุดเพราะ ใครเร็วกว่าชนะวะ
กูเนี่ยมือมันแล้วเนี่ย มือมันนะไม่ใช่มือเรา
กด E รัวๆเลยเมื่อกี้
จบแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
นานจัด
มีไปเรื่อยๆ โอ้ยแหลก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 รีบแหลก
มึงก็ต้อง
แหลก
ขอโทษคนดูด้วยนะ ขอโทษนะครับพอดีว่าโดนยึดคอมคืนไปอะครับก็เลยซื้อโทรศัพท์ใหม่อะครับ
เกิดอะไรขึ้น โอ้
ไอ้สัตว์
ใช่ใช่แหลก
ย
ครับ
อะไรเนี่ยอัศวินพูยิ่งภูเฮ้ยภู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 
เนี่ย เราต้อง
แฟนกูเองเพื่อน
หา กุญแจตามพื้นนะ
คิดถึงภูว่ะ
เอาได้แล้ว
หากุญแจตามพื้นทุกอันเลยเก็บทุกอันเลยก้มๆอ่ะก้มทุกอันเลยตรงเก้าอี้ก็
อ้าว
เฮ้ยก้มเลยเหรอพี่เอาก้มเลยเหรอโอ้ย
มี เพื่อน
มีบาสก้มด้วย
ได้เดี๋ยวพี่ ให้
ให้หน่อย
ได้เลยทุกคน
มองง่ายอยู่กุญแจมองไม่ยาก
เพราะว่าเราต้องเอาไปไข
ทำไม ทำเลยนะมันไม่เห็นไฟฉายเพื่อนใช่ปะ
แม่กร กว่าอัน ไม่เห็นใช่
ไม่
เออกูก็ว่าทำไมพวกมึงเรือนไม่เปิดไฟฉายกูก็แบบหัดไม่เปิดไฟฉายตาม
ใช่ใช่ที่เปิดอยู่ตลอดเวลา
นี่ไงนี่ไง
ไม่เห็นเพื่อน
เฮ้ย
โอ้โหเบสโหดเกิน
โอ้ย
ปิดไว้ปิดไว้เบสมันเหลืออีกอันนึงอะมึงเปิดมาได้ไงอะ
ติดช่องโอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยมัน
มันล็อกอยู่อันหนึ่ง
อยู่ที่ใครที่มันนะกุญแจ
ที่ใครที่มันเหรอ
ไม่ชัวร์ว่ะต้องดูอ่ะลอง
ไอ้เฮียนี้แม่งไม่ยอมให้กูเข้าอะ
ไอ้สัตว์เขาเกลียดเสียงหัวเราะอ่ะขอใหม่ดิ
ไม่ได้แดกก็หรอก
ดูอ่ะ
กูแบบกูยืนอยู่หน้าประตูแล้วแบบกูเตรียมเข้าไปแล้วไอ้เฮียนี่แบบไม่ต้องไอ้เฮีย
โอ้ยแหลกแหลกทำไมเป็นสีฟ้า
รับสายหน่อยดิ
ไม่รู้อะ
แฟนใจ
แฟนผมเองพี่
เบสผัวโทรมาผัวเบสโทรมา
เฮ้ยด่านเดิม
ไหนรับสายดี
อุ้ย
อันนี้มันน่าจะให้วนหาทางออกนะถ้าจะไม่ผิดเราจะไม่ทำอะไร
ต้องวิ่งเนี่ยเหรอไอ้เต่งไอ้เต่งอยู่ไหนไอ้เต่งทำไมไอ้เต่งเงียบไปแล้วอะ
แต่มัน แต่มันก็จะมี
ลอมเบสยินิกุซินี
ใช่
ไอ้เต่ง
Something of
มันเป็น feel เนื้อเรื่องอะติ่งเหรอติ่งหาย
เออเต่งหายไปไหน
มันเป็นเนื้อเรื่องอะมันเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆอะมันเป็นแบบ
the detector
อุ้ยมึงผี
ให้เรารู้
ไม่มี
ผี ไอ้เหี้ยวิ่งใส่กูเลย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แล้วทำไมกูเข้าไปไม่ได้อะ
เออเออเออ
เออไอ้เหี้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้มันขยับเองเก้าอี้มันขยับเต่งเต่ง
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยอะไรอะ
End of episode 1
จบแล้วเหรอ
อ้าวจบแล้วเออ
มันจะไปให้เองมันจะไปข้ามอีก episode เอง
อ่ะแล้วคุณผู้ชมไปจบแล้วฮะ EP 1ครับผมจบแค่นี้แล้วผมไม่มีอะไรตัดมาบ๊ายบายจูบุจูหมู1กิกพอดี